กรมชลประทานจัดงานเสวนาได้หรือเสียเปิดทุกมุมมองตอบทุกประเด็นโครงการผันน้ำยวม วันที่ 15 มีนาคม 2566 เวลา 10:30 น.ถึง 12 น.ณ หอประชุมชูชาติกำภู สถาบันพัฒนาการชลประทาน กรมชลประทาน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี กรมชลประทานเปิดเวทีเสวนารับฟังความคิดเห็นโครงการผันน้ำยวม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นเวทีกลางในการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้เขื่อนภูมิพล หรือโครงการผันน้ำยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนว่าจะสามารถช่วยสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยอย่างไร รวมทั้งยังเป็นเวทีในการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน เพื่อได้รับทราบข้อมูลอย่างครบถ้วนและถูกต้อง โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์ให้ประชาชนสามารถร่วมรับชมได้อย่างทั่วถึง โดยในเวทีเสวนาครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ และตัวแทนภาคเกษตรกร มาร่วมให้ความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับโครงการนี้ได้แก่ รองศาสตราจารย์ดร.เสรี สุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต รองศาสตราจารย์ดร.บัญชาขวัญยืน อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมชลประทาน คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดร.เดช วัฒนชัยยิ่งเจริญ ผู้อำนวยการหน่วยวิจัยและพัฒนาบูรณาการเกษตรและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวร คุณพรชัยกันสิทธิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มพื้นที่เฉพาะและโครงการสำคัญ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ และนายสอนชัยสิบหย่อม ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร
เป็นโอกาสอันดีที่ทางกรมชลประทานเนี่ยนะครับได้มีช่องทางในการที่จะสื่อสารในเรื่องของความเห็นทางวิชาการที่ถูกต้อง แล้วก็ข้อคิดเห็นต่างๆ รวมถึงข้อกังวลต่างๆเนี่ยไปพร้อมๆกัน เราก็เลยมีการดำเนินโครงการในลักษณะที่เรียกว่าไปประชาสัมพันธ์แล้วก็มีส่วนร่วมกับผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง โดยการเข้าไปถึงผู้ที่เสียประโยชน์ หรือเสียที่ดิน เป็นผู้ที่เราจะดูแลเป็นพิเศษ พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์หรืออะไรเนี่ยในพื้นที่โครงการจะได้รับประโยชน์ในด้านอื่นๆ เช่นในเรื่องของแหล่งน้ำขนาดเล็ก ไฟฟ้าประปา เพิ่มเติมเข้ามา เพื่อให้คนในพื้นที่เนี่ยได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย
สำหรับโครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้เขื่อนภูมิพล หรือโครงการผันน้ำยวม มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความมั่นคงในเรื่องน้ำให้กับพื้นที่ลุ่มน้ำปิงและลุ่มเจ้าพระยา แก้ไขและบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ตั้งแต่ด้านท้ายเขื่อนภูมิพลในปัจจุบันและอนาคต สนับสนุนการสร้างความมั่นคงของน้ำภาคการผลิต ตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 โดยสามารถผันน้ำจากแม่น้ำยวมมาเติมอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลได้เฉลี่ยปีละ 1,795.25 ล้านลูกบาศก์เมตร สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมจากผลประโยชน์ด้านการเกษตรได้มากกว่า 17,431 ล้านบาทต่อปี รวมทั้งยังสร้างประโยชน์ทางตรงและทางอ้อมอีกมากมายได้แก่ 1. การเพิ่มพื้นที่ในการปลูกข้าวในหน้าแล้งจำนวนกว่า 1,600,000 ไร่ 2. การผลักดันน้ำเค็มในช่วงหน้าแล้ง ลดค่าใช้จ่ายในการแก้ปัญหาน้ำเค็ม 3. เพิ่มการผลิตพลังงานไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนภูมิพล เฉลี่ย 417 ล้านหน่วยต่อปี และผลิตพลังงานไฟฟ้าท้ายเขื่อนน้ำยวมได้อีก 46.02 ล้านหน่วยต่อปี 4. สร้างอาชีพการทำประมงในอ่างเก็บน้ำ มีการเพาะพันธุ์ปลาและปล่อยปลาให้ประชาชนในพื้นที่จับปลาไปบริโภค และสร้างรายได้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น และ 5. ด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ขยายระยะเวลาการท่องเที่ยวในพื้นที่ทะเลสาบดอยเต่า ส่งผลให้สามารถประกอบกิจการได้ตลอดทั้งปี ขณะที่บริเวณเขื่อนน้ำยวมถึงอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพล มีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจ ทั้งในส่วนของชุมชนและนักท่องเที่ยว สำหรับผู้สนใจสามารถรับชมการเสวนาผ่านช่องทางออนไลน์ หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Official Page กรมชลประทาน